แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เอามันก่อนดิเดี๋ยวมันเม็ดนี้คิดเดี๋ยวได้ยัง
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวกูไป
สี
เปิดเอง
ยืนให้
เหลือสีเหลือใครเอามั้ง
พี่เปิดเองพี่เปิดเอง
โอเคพี่สีเหลือใครเอามั้งสี เอ้ยมีรถมาเอารถไปยม
เอาเลยเดี๋ยวเลย
ตรงนี้ตรงนี้
ไปแล้วเด้อ
Marked a location.
นี่เลยตรงนี้เลย
เฮ้ยตรง airdrop เลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเช็คก่อน airdrop มีไหม
ใส่ใส่บีโอมลงตรงไอ้ดอมัน
ไม่ไปแล้วพวกไอ้บิวม
เบิ้ลยืนนี่เบิ้ลเบิ้ลยืนเลยพี่มา
ตายพี่นะ
เออ
พี่มาด้วยความเร็วแสงอะ
ตาย
เรือแล้วพวกเลยรถรถมอเตอร์ไซค์มันต้องเร่งมาเลยไปดิ โดนเลย
อะไร
เอาเอา
ไม่ไป เซไม่ไปวะ
เรื่องมันต้องไกลกว่านี้วะ
เออ
จิบมา
เลย
จะรอดหรือไม่ครับท่านผู้ชมจังหวะนี้
มันตามเบิ้ลไปแล้ว
เฮ้ย ในนามมีไอ้ดอบว่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่
เอ้ยมีคุณไปไอ
ตามไม่เฟซอันดิ
บอกมันขับอยู่บนหัวพี่
ตามไม่ตาม
มันขับอยู่บนหัวพี่
เรือเพื่อนเรือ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 
ขับรถอยู่ดิพี่ขับรถอยู่ดิพี่
อ่ามี
ไม่ได้ไม่ได้เรือมันสเปรย์ระเบิดแน่
ไอ้ดับเอ้ยข้างหลังก็มีไอ้เหี้ยเอ้ย
มันขับลงมาเลยต้องตัวมาเบิ้ล
ปิดรถ
มันมันสองตัว
ฝั่งตรงข้ามมี
มา
แม่กูนี่ตายเลยมันเป็นชะตาของกูแล้วตอนนี้
ใจเรา
กูซ่านอนเนียนจะมันเสื่องมาเจ้ารถหน้ากู
ปิดตีนปิดตีนว่ากูอีก
เรืออะไรจอดโชว์อยู่เนอะ โอ้ยเฮียกูล้น
เอ้ยในห้องน้ำมี
กอซ่า
ไอ้เหี้ยเจอดรอปช็อต
ตัวเดียวพี่
มัน
ไป
มากูเล่นกอซ่าเอง
ดีนะ ดีนะยังไหวอยู่
รีเฟกวัยรุ่นไหมนี่
อืม
กูจะไม่กูวิ่งรถปูน
ไงวะ
ไปเอาสวย ยิงไงยิงไงยิงไง จอดไหนจอดไหน
โดนโดน
ไม่จอดไหมอ่ะ
ไม่จอด
ไปไหนเลย
ไปเลยไปเลยมา
ไปผ่อนไปเร็วผ่อนไปไกลเร็ว
มันกลับ
ก่อนสิเก็บรถได้ดีก่อน
เนี่ยปี
เก็บเร็วเก็บเร็วดิเก็บเร็ว
ตรงไหนวะ สมมติขึ้น
Marked a location.
วงได้อยู่นะ
อยู่นี่นี่ก็ แพง
Watch out!
จุดกลาง
สี่ระวังขวานะเดี๋ยวมันเห็นมันเห็น
นี่ตัวเดียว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 มันเจ็บนัดแหละเจ็บสุดๆเจ็บเพี้ย
Watch out!
มัน
จุดกลางเจ็บมาก
ๆไม่ลุ้นเนี่ยไม่ทึกนัด
สวย
ไอ้
สวย
เพชร
ตรงในนก
Marked a location.
ตรงโลตายพี่
ไอ้ยานี่ตัวเดียวนี่เป็นนี่ตัวเดียวนี่
Watch out!
มันงูเห่าหางกระดิ่งไอ้สัตว์
จุดกลางเขาวะ ครอบรัวครอบรัว ตรงนี้
เล่นควาย
Watch out!
อันนี้พี่น้องยิ่งอยู่กันตรงนั้น
อัดหลอดเลย
เจ็บมาก
ให้บิดระวังกันเฮ้ยหลอดออก อุ้ยไอ้ซัด เล่นเนินบิดินใช่ไหม
หน้าผีมีหน้าผีมี
มัน
เฮ้ยบิดินเราล้างเหล้าอะเกียแล้วมะ
น่าจะเกียนะเบียร์
นี่อันนี้แล้วตัวขวานี่สมกขึ้นอยู่นี่ ไม่รู้แตกหรือไม่ หน้าดินมีเนี่ย
นาตีนนาตีน
อยู่
อมแล้วอม
Marked a location.
อมแล้ว
เอ้ยลังยังมียังลังไม่เกียร์ ตรงสโมกตรงสโมก
Watch out!
เหี้ยไรเลย
ตรงอินตรงอินตรงอิน
สโมกไอ้โลกดิ
เลย
sorry sorry
เลยอยู่หลังเลยไม่
เออมาบีกับตัวเดียวกันมันตีโนวิ่งมาซะตีเออตีหลัง
อืม
ตีดาเซียไอ้ดาเซียสองมา
เดี๋ยวไปเติมสโมกนะ
น่าจะไอ้หลอดจิ๊บอันแหละเติมเออเติมเติมเลย
เติมเลยพี่เติมเลยเติมเลยเติมตะมกเลย พี่อมเติมขวาเลยพี่อม นี่นี่เติมดีหลอดแล้วนี่
Watch out!
มันเปิดไมโออยู่นี่
เดี๋ยวมันยิงหลอดไอ้ระเบิดก่อน
มันไหวแล้ว เอ้ยเบิ้ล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 
ไอ้ไอ้อะลงจัดเลย
เนี่ยสโมกหมด
นอนอยู่มันนอนอยู่มัน
ยิงรถได้ระเบิดก่อนนะเพื่อน
ไปเลยมาพี่
ปีลาดมา
ควายยังไม่หมด
นี่มันคุยกันอยู่นี่ ถามว่าตัวนั้น
มันไหวแล้ว
เยอะ
ตายไหม
ฮะ
มีสโมกวิ่งไหมแต่ต้องเปิดสโมกไปเลยวะ
คุย
เราเล่นครอบบุญไง
เราโล่ง ต้องเคลียร์มาตักเตีย
ไว้เล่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 ขวาเม็ดเลยเล่ขวาไปเลยเราเล่นสายไง
เนี่ยล็อกว่าตาย
ความอยู่ไหนวะพี่
อยู่เนิน
นั่งยินเดี๋ยวเดิม
ประมาณที่ศพกูเลย
เจ้านี่เจ้านี่
ระวังขึ้น
Watch out!
ระวังขึ้นขวาใกล้มา
เดี๋ยวมันออมขวามานี่
วงมาแล้ววะ
มันขึ้นขวาใกล้ไปทิศขวาขวาวงมา เบิ้ล
น็อกบน
ขวาไปขึ้นขวาไปเบิ้ล
สายมดไหมสายมดไหม
ตายไหมมด
เลยขวาเลย เลย
อายาอยู่ บนซอรี่ซอรี่
Watch out!
หลังต้นไม้นี่
ต้นไม้อยู่เบิ้ลเบิ้ลอย่าแก้
ไอ้เหี้ยเจ็บเจ็บพี่อมเจ็บเร็ว
มันระเบิดวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
มันระเบิดมาพี่อมระวัง ติดตั้ง
เดี๋ยวอะไรวะ
ไม่ดิ
สวย
รวย
ฮานัก